แกงส้มผักรวมจ้า แซ่บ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  กุ้งตัวใหญ่ๆ เนื้อปลาสดๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า มื้อนี้ว่าสิเฮ็ด อัน แกงส้มว่าซั่นบ่มีแกงบ่มี น้ำพริกแกงส้ม เฮ็ดแนวใดน้อบัดเนาะ มาเฮ็ดแกงส้มกันจ้าพี่น้องจ๋าแกงส้มผักรวม พอดีมีพริกแกงพริกแกงแดงเนาะจ้าเนาะก็ ตำอันกระชาย กับกะปิ เพิ่มลงไปแค่นั้นจ้า ก็เลยได้น้ำพริกแกงส้มมา
กินไม่หมด
มาลงมือเลยจ้า
ใส่กระปุกก็ฮ้อนใส่กระปุกดีกว่า
เนี่ย ใส่กระปุกสิแล้วก็เอาเข้า ตู้เย็น ใส่พริกแกงลงไปน้ำเดือดแล้วก็ใส่เนื้อปลาแกะลงไปจ้า
ตั้งขึ้น
อันนี้บ่ได้ตำเด้อจ้าบ่ได้ตำผสมใส่กับพริกแกง พอดี แกะจั่งซี้ก็แซ่บคือกันเด้อจ้าแกะแล้วก็แกะเอาแต่เนื้อปลาแล้วก็ คนไปคนมาเดี๋ยวมันก็เปื่อยเองจ้า <laughs> หลังจากนั้นใส่น้ำปลาลงไปจ้า ปรุงรสตามชอบจ้า
มันเห็ดเด้อเห็ด
ไผมักรสใดก็ใส่ไปโลด เฮ็ดเองแซ่บเองจ้า ใส่น้ำปลาใส่เกลือลงไป
มะขาม เปียก เก่าเปียก
ใส่น้ำมะขามลงไปจ้า ไผมักเปรี้ยวหลายก็ใส่หลายเนาะจ้าเนาะ แล้วก็คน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 อันนี้ เอ่อ น้ำตาลปี๊บจ้าจนว่าได้ล้างขวดใส่เอาพี่น้องเอ้ยเบิ่งโลดจ้า แบบประหยัดสุดๆแล้วก็ใส่ผักลงไปจ้าบาดนี้มีผักหยังก็ใส่ลงไปจ้า ใส่ได้หมดซุอย่างว่าแต่มักว่าแต่กินผักอันใดใดใส่ลงไปโลดจ้า ตามสไตล์ต่างประเทศเลือกหยังหลายบ่ได้จ้ามีหยังก็กินอันนั้น พอได้ใส่ผักหมดทุกอย่างแล้วนี่ล้นหม้อแฟะๆเลยจ้าพี่น้องเอ้ยบาดนี้
มาเบิ่งแกงส้มกันจ้าเป็นจังใดเป็นจังใด เดือดปุดปุดเดือดปุด
มาเบิ่งกันจ้าบาดนี้ว่ามันสิเป็นจั่งใด
เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู
เห็นบ่จ้าเมื่อกี้ล้นหม้อแฟะๆบาดนี้
โอ้หอมห่วยห่วยเลย
ผักยุบลงแล้วก็
หอมมากเลยจ้า
พอดีละจ้าพอดีหม้อ คนจ้าคนลงไป กลิ่นหอมห่วยห่วย
แกงส้มใส่เห็ดด้วยเห็ดแชมปิญอง เห็ดซื้อมาใส่บ่หมด มันเริ่มสีดำแล้วก็เลยเอามาใส่แกงส้ม อืม เติมน้ำปลาอีกสิ แล้วก็ แอบเติมน้ำมะขามอีกหน่อย สักสองช้อน แล้วก็ แอบเติมพริกแกงลงไปอีกสักหนึ่งช้อนเพราะว่ารสมันบ่จัด หนึ่งช้อนน่าจะไม่พอน่าจะสักสองช้อน เนื้อปลากระพง อันนี้ไม่ใช่ปลานิลนะคะนี่ปลากระพงเนื้อปลา โอ้ยโทรศัพท์ก็ได้ ซิมอีกจักหน่อยแน่ ชิมอีกรอบ ก็ยังไม่เปรี้ยวอยู่ดี อืมแซ่บแซ่บ โอ้ยไปสายยายเอ้ย แซ่บแซ่บแล้วแซ่บแล้วแซ่บแล้ว เติมพริกแกงลงไป จัดจ้านนิดนึง แซ่บแล้วจ้า ลำแต่ลำว่า ขั้นตอนสุดท้ายใส่กุ้งลงไปจ้า ก็เดี๋ยว น้ำมันจะลง คีบเอาแต่ตัวกุ้งเดี๋ยวน้ำมันจะเอ้ยกุ้งใส่ตา